สวัสดีค่ะ แตงโมค่ะ อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อซิ่งครับ อายุ สามสิบหก ครับ จุดเริ่มต้นที่ทำให้ครอบครัวของเรานะครับ เข้ามารับการปรึกษากับคุณหมอเหมาที่ smileivf นะครับ เราก็เริ่มจากการวางแผนว่าเราอายุถึงประมาณนี้ ลูกเรามันควรจะมีอยู่ในช่วงเวลาประมาณไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีอายุที่ช้าเกินไปเนี่ยทำให้เรามีปัญหาในส่วนของว่า อายุของพ่อแม่เนี่ยจะแก่เกินไปที่จะดูแลลูกนะครับ ก็เลยคิดว่ามันเป็นช่วงวัยที่เหมาะสม ก็เลยเข้ามาทำการปรึกษาคุณหมอครับ คุณหมอก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ การมีบุตรตามธรรมชาตินะครับ ในขั้นตอนของการธรรมชาติเนี่ยมันมีอย่างไร แล้วก็ปัญหาในปัจจุบันที่ส่งผลต่อการมีบุตรมันเป็นแบบไหนนะครับ
ไหน
แล้วก็มีการให้แนะนำความรู้นะครับในการมีบุตรในที่เราใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการมีบุตรแบบ IUI หรือการมีบุตรแบบอิ๊กซี่
อีกซี่
นะครับ ซึ่งก็แนะนำขั้นตอนต่างๆ ผล เปอร์เซ็นต์ แล้วก็
การ
ส่งผลกระทบต่อครอบครัว และผลกระทบต่อตัวเด็กเองเนี่ยมันจะมีรูปแบบไหนบ้างนะครับ ก็คือแนะนำทุกรูปแบบ ครับให้ให้กับทางครอบครัวของเราครับ
ก็สำหรับตอนแรกเลยเนี่ยก็คือจะมีมาอุลตราซาวด์สกรีนดู รังไข่ ฟองไข่อะไรประมาณนี้ค่ะที่คาดว่าเออเราจะมีได้ไข่กี่ใบตามเกณฑ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะให้คำปรึกษาที่เหมาะสำหรับแต่ละบุคคล หลังจากที่เราคุยกับคุณหมอแล้วเรื่องเอ่อวิธีช่วยในการมีบุตรอะค่ะเราก็เลือกวิธีแบบ อิ๊กซี่ เนาะเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าเราอะต้องการที่จะวางแผนคราวนี้ด้วยตัวโมเองอะก็คิดว่าอายุอะก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่คือสามสิบสองก็ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองเพราะว่าอะก็มีบุตรมาแล้วหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยวันที่มาเก็บไข่ก็ค่อนข้างจะสบายๆคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ปรากฏพอมาซาวดูไข่หมอบอกอืม คุณโมรอบนี้นะไข่เหมือนจะน้อยกว่าที่เคยประเมินไปครั้งแรกเราเริ่มตกใจละเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเราแต่จริงๆก็คือเหมือน รู้ตัวตัวเองแหละเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความเครียดด้วยแล้วก็อาจจะพักผ่อนน้อยแล้วตอนนั้นนะคุณหมอก็ไม่เป็นไรก็คืออธิบายวิธีการรักษาที่เพิ่มเติมมาอาจจะมีแบบเจลช่วยหรือมีวิตามินไปให้ทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมอก็เพิ่มเรื่องการออกกำลังกายแล้วก็การดูแลตัวเองเพิ่มเติมแล้วก็นอกจากนั้นคุณหมอเนี่ยก็ประเมินว่าเออให้เจาะเลือดเนาะพอผลมาเนี่ยโมตกใจมากเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะคือค่าการทำงานของรังไข่แม้ว่าเราจะอายุแค่สามสิบสองอย่างเงี้ยแต่ว่าค่าการทำงานของรังไข่โมเนี่ยค่อนไปทางเหมือนคนอายุแบบสี่สิบแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็ทำให้ยิ่งรู้สึกแบบอยากดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็กลับไปดูแลตัวเองมาหนึ่งเดือนเนาะเดือนต่อมากลับมาดู เอ่อฟองไข่คุณหมอบอกโอเคคราวเนี้ยมันเหมือนแบบเฮ้ยเรายิ่งเชื่อใจในการรักษาของคุณหมอเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันมีการเอ่อติดตามผลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณหมอก็จะเลือกเก็บตอนที่เราพร้อมจริงๆเหมือนรักษาผลประโยชน์ให้เราไปด้วยแล้วก็ตรงไปตรงมาแล้วทำให้เราเชื่อใจมากขึ้นด้วยค่ะวันเก็บไข่ก็ smooth ดีค่ะไม่มีอะไรแล้วก็โดยส่วนตัวเองเนี่ยคือไม่ได้เจ็บหรือมีอาการข้างเคียงอะไรอะค่ะก็ปกติเลยแล้วก็พยาบาลในห้องเก็บไข่กับคุณหมอก็ค่อนข้าง professional มากวันนั้นก็เก็บประมาณสิบใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอลุ้น ในรอบถัดไปที่เป็นการคัดตัวอ่อนแล้วก็เป็น อิ๊กซี่ และอะไรอย่างเงี้ยก็ประทับใจมากเลยเนาะเพราะว่าหลังจากนั้นทุกวันเราจะตามผลของตัวอ่อนแต่ละตัวเราก็ลุ้นให้ตัวอ่อนทุกตัวได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะคอยอัปเดตข้อมูลต่างๆ การเจริญเติบโตของตัวอ่อนเนี่ยให้ทางเราทราบอย่างละเอียดนะครับ
ละเอียดมาก ค่ะ
ว่าทุกวันผลเป็นยังไงการเติบโตของตัวอ่อนแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ
ค่ะก็เหมือนทางคลินิกจะ สร้างไลน์กรุ๊ปมีนักวิทย์มีน้องเซลล์ที่ดูแลคอยอธิบายค่อนค่อนข้างละเอียดและทุกอย่างเป็น report แบบมีมาตรฐานมากเนาะ
อืม
ก็ประทับใจไม่ไม่ปล่อยเคว้งให้เรา <laughs> ให้เราแบบเอ๊ยยังไงต่ออะไรเงี้ยคือค่อนข้างตรงไปตรงมาแล้วก็ที่คลินิกอะค่ะมีเป็นกล้องวงจรปิดที่เป็น ติดตามตัวอ่อนโดยที่ไม่ต้องรบกวนตัวอ่อนเราก็ได้เห็นแบบตัวอ่อนพัฒนาเหมือน ซี ซี ที วี เลยอะไรประมาณนี้ก็ตื่นเต้นดีค่ะเราเลือกวิธีย้ายตัวอ่อนแบบรอบแช่แข็งพอไปถึง day ห้า day หก ที่ตัวอ่อนเจริญสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็ เลือกตัวสมบูรณ์ไปแช่แล้วก็ตกลงที่จะตรวจโครโมโซม เพื่อความสมบูรณ์ของตัวอ่อนแล้วก็การตั้งครรภ์ success rate อะค่ะที่ประสบความสำเร็จได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยในการตั้งครรภ์ก็เลือกที่ไปตรวจโครโมโซม แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยก็อาจจะมีช่วงเหมือนโควิดอะไรเนาะที่ทำให้เราแบบอาจจะเว้นระยะไปแต่ว่าช่วงนั้นนะโมก็พยายามดูแลตัวเองค่ะก็พยายามออกกำลังกายให้มากที่สุดแล้วก็กินอาหาร ให้ครบห้าหมู่อะไรเงี้ยปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ทางคลินิกก็ให้ความร่วมมือครับว่ามันมีสถานการณ์จำเป็นอะไรขึ้นมาครับคลินิกก็สามารถคุยได้ปรับเปลี่ยนแผนให้มันเหมาะกับตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงอะครับก็ขอบคุณทางคลินิกมากเลยที่ให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวของเราในส่วนนี้ด้วยอะครับ
ค่ะ น่ารักทุกคน ความรู้สึกวันที่ย้ายตัวอ่อน เป็นวันที่จริงๆตัวตัวโมเองตื่นเต้นแต่นี่คือเขามาเป็นเพื่อนเฉยๆตอนนั้นเพราะว่าเหมือนหมดหมด
หมดหน้าที่แล้ว
หมดหน้าที่ของเขาแล้วก็เป็นฝั่งเราเหมือนเป็นวัน สอบเข้าอะไรสักอย่าง <laughs> คือเหมือนว่าเราเตรียมตัวมาอย่างดีสุดแล้วเราพร้อมลุยแล้วก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสบายๆเพราะเราก็เผื่อเวลาก่อนมาคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอตอนที่จะย้ายจริงๆเนี่ยส่วนตัวเนี่ยมีเคล็ดก็คือแบบเตรียมสวดมนต์อะไรมาให้มัน <laughs> ให้มันเหมือนเราแบบมั่นใจที่สุดอะไรเงี้ยมันก็นั่งสวดไปแล้วก็อ่ะกินน้ำตามคำแนะนำของพยาบาลข้างในอะค่ะก็สถานที่ก็มีเปิดเพลงคลอคลอสบายสบายมีรูปเด็กน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยให้เราเหมือนพร้อมที่จะเป็นคุณแม่ละวันนั้น แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความ smooth ค่ะคุณหมอก็ มาตามเวลาทุกอย่างแบบ ค่อนข้างเป๊ะมากวันนั้นแล้วก็ เจ้าหน้าที่มีเป็นพี่นักวิทย์ด้วยเนาะที่เอาตัวอ่อนมาส่งมีพยาบาลคอยดูแลคุณหมอแบบครบมากแล้วก็ตลอดเวลาคือถ้าวันวางตัวอ่อนเนี่ยไม่ต้องวางยาสลบแล้วค่ะก็จะเป็นเรารับรู้ทุกเหตุการณ์เลยก็จะมีแบบจอทีวีให้ดูมีจออุลตราซาวด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกอย่างมันรู้สึกสบายใจแล้วก็ปลอดภัยมั่นใจ
มั่นใจ
กับที่ตรงนั้นแล้วก็ตอนที่จังหวะที่ ตัวอ่อนปุ๊บเข้าไปแล้วเราก็เห็นในจอด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากตอนนั้นเหมือนน้ำตาซึมนิดนึงเหมือนเออที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย มาถึงแบบมารับแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบประคองตัวเองไปแต่วันนั้นน่ะมีความมั่นใจแบบ สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วแหละว่าแบบมารับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เหมือนคุยว่าแบบเหมือนท้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ตื่นเต้นค่ะ วันที่ทราบผลตั้งครรภ์
วัน ผมโล่งครับ
<laughs> เราก็แบบ
รู้สึก
yes โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอเหมือนรับตัวอ่อนกลับบ้านเนี่ยเราก็ จริงๆโมเป็นคนค่อนข้างแบบเนิร์ดด้วยคือเหมือนหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะข้อมูลจากทางคลินิกด้วยแล้วก็แบบใน YouTube อะไรด้วยเงี้ยเขาก็บอกให้ขยับน้อยที่สุดอะไรประมาณเนี้ยโมก็มีลุกไปทำอะไรบ้างแต่เบาๆแต่ส่วนใหญ่ก็คือพยายามนอนแล้วก็เอ่อไม่กระทบกระเทือนแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า จริงๆก็สบายๆนะแต่ของโมเนี่ยมันจะมีเหมือนมีตัวลุ่มๆเหมือนร่างกายเราเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามแบบ ไลน์ถามแบบเซลล์ว่าแบบเอ้ยเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นก็แบบมีการให้กำลังใจตลอดทางเลยแต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยก็คือต้องใช้ยาให้ตรงเวลาแล้วก็ตามคำแนะนำทุกอย่างแบบค่อนข้างเป๊ะๆแล้วก็ลุ้นมาตรวจเลือดที่คลินิก
อืม แล้ววันที่ทาง อ่าคลินิกแจ้งผลนะครับว่าอ่าเรา สำเร็จแล้วนะตัวอ่อนเนี่ยติดแล้วครับก็อย่างที่บอกครับรู้สึกว่าโล่งมากแล้วก็รู้สึกว่าที่เราทำมาทุกอย่างเนี่ยมันคุ้มค่าในการที่เราตัดสินใจที่มาปรึกษาหมอแล้วก็ทำให้ตรงนี้มันประสบความสำเร็จ
อ่า เอชซี จี โล่ง
จริงๆลงมาครับให้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ครับ
ใช่เหมือนแบบเราสองคนแบบอืม yes เลยอะแบบ พร้อม มากๆเลยค่ะ
ในส่วนของคู่สมรสนะครับที่ประสบปัญหาการมีบุตรยากเนี่ยครับก็ อยากจะให้กำลังใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ ปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนค่อนข้างเยอะนะครับการมีบุตรยากเนี่ยมันพบได้กับหลายๆครอบครัวที่มีปัญหานะครับว่ามันอาจจะมาเกิดจากสังคมที่มันมีความตึงเครียดสูงขึ้นการแข่งขันในต่างๆนะครับแล้วก็มลภาวะหรือว่าโรคร้ายต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้จิตใจนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็รวมถึง ร่างกายเราก็จะเปลี่ยนแปลงตามมันเป็นอุปสรรคหรือว่ามันเป็นปัญหากับครอบครัวหลายๆคนหลายๆครอบครัวมากครับในการที่จะเจอปัญหานี้ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยครับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันมันพัฒนามามากแล้วนะครับการปรึกษาทาง smileivf เองนะครับก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถมีครอบครัวที่สมบูรณ์ได้นะครับ
ค่ะก็อยากฝากถึงเอ่อแม่ๆทุกคนนะคะแบบคู่สมรสที่แบบอาจจะมีด้วยวิธีธรรมชาติแล้วไม่มาสักทีคือด้วยตัวโมอะโมเข้าใจนะด้วยความที่เราเคยผิดหวังมาก่อนอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้ให้รอหรืออะไรนะคะก็คือสมัยเนี้ยคืออย่างที่พี่ซิ่งบอกอะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมาช่วยเราได้เยอะก็อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ลองมาปรึกษาดูอะค่ะแบบอย่าปล่อยเวลาให้นานไปเพราะว่าด้วยแบบอายุ
ร่างกายด้วย
ใช่อายุของผู้หญิงเนี่ยมีความสำคัญกับเปอร์เซ็นต์การเอ่อตั้งท้องมีบุตรมากๆก็ใช้โอกาสเนี้ยในการเข้ามาเหมือนหาความรู้เพิ่มด้วยจะได้ไม่ต้องแบบลองผิดลองถูกแล้วก็นอยคือนอยหนึ่งครั้งมันก็กระทบจิตใจเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ลองมาวางแผนดูค่ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็ ทุกอย่างมันค่อนข้าง smooth อะค่ะอยากแนะนำค่ะ
ก็ขอให้ทุกครอบครัวที่ประสบปัญหาอยู่ครับได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ